แบบฝึกหัด 5.2 หน้า 132 ข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนในแบบรูป แล้วเติมความสัมพันธ์ในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ 1 นะคะ มีแบบรูปมาให้นะคะ 78 79 82 87 94 103 จาก 78 ไปถึง 79 นะคะ แบบรูปมีความสัมพันธ์แบบบวก 1 นะคะ ต่อไปจาก 79 ไปถึง 82 นะคะ 79 บวก 3 ได้ 82 ต่อไปค่ะ 82 บวก 5 ได้ 87 87 บวก 7 ได้ 94 94 บวก 9 ได้ 103 ต่อไปข้อ 2 นะคะ 870 868 864 858 850 840 แบบรูปมีความสัมพันธ์แบบลดลงนะคะ โดย 870 ลบ 2 ได้เท่ากับ 868 868 ลบ 4 เท่ากับ 864 864 ลบ 6 ได้เป็น 858 858 ลบ 8 ได้เป็น 850 850 ลบ 10 ได้เป็น 840 ข้อที่ 3 นะคะ 1,203 1,198 1,188 1,173 1,153 1,128 จะเห็นว่าแบบรูปที่ให้มามีความสัมพันธ์แบบลดลงนะคะ ถ้าเรานำ 1,203 ลบ 1,198 จะได้เท่ากับ 5 แต่แบบรูปมีความสัมพันธ์แบบลดลงนะคะ ก็จะได้เป็นลบ 5 ต่อไปค่ะ 1,198 ลบ 10 เหลือ 1,188 1,188 ลบ 15 เหลือ 1,173 หรือนักเรียนอาจจะนำ 1,188 ลบ 1,173 นะคะ ต่อไปค่ะ 1,173 ลบ 1,153 ได้เท่ากับ 20 ก็จะเป็นลบ 20 นะคะ 1153 ลบ 1128 ได้เท่ากับ 25 ได้เป็นลบ 25 ต่อไปข้อ 4 นะคะ 5 50 1,000 30,000 1,200,000 60 ล้าน จะเห็นว่าแบบรูปในข้อนี้นะคะ มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ โดยถ้าเรานำ 5 คูณ 10 จะได้เท่ากับ 50 นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้า 50 คูณ 20 ได้ 1,000 1,000 คูณ 30 ได้ 30,000 30,000 คูณ 40 ได้ 1,200,000 1,200,000 คูณ 50 ได้ 60 ล้าน ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 276,480 138,240 34,560 5,760 720 72 276,480 กับ 138,240 ลองนำ 2 มาหารดูก่อนนะคะ 2 1 2 2 3 6 2 8 16 2 2 4 2 4 8 2 0 0 ได้เป็น 138,240 ดังนั้นนะคะ 276,480 หารด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 138,240 ต่อไปนะคะ ถ้าเรานำ 2 มาหาร 138,240 2 6 12 2 9 18 2 1 2 2 2 4 2 0 0 ได้ 69,120 ซึ่งไม่เท่ากับ 34,560 นะคะ ลองนำ 4 มาหารนะคะ 4 คูณ 3 ได้ 12 4 4 16 18 ลบ 16 เหลือ 2 4 5 20 22 ลบ 20 เหลือ 2 4 6 24 4 0 0 ได้เป็น 34,560 ซึ่งเท่ากับจำนวนถัดไป แสดงว่า 138,240 หาร 4 เท่ากับ 34,560 จะเห็นว่าจากจำนวนที่ 1 มาจำนวนที่ 2 หารด้วย 2 จำนวนที่ 2 ไปจำนวนที่ 3 หารด้วย 4 ดังนั้นจำนวนถัดไปนะคะ ก็น่าจะหารด้วย 6 นะคะ ลองนำ 6 มาหารนะคะ 6 5 30 6 7 42 6 6 36 6 0 0 ได้ 5,760 นะคะ ดังนั้นในข้อนี้ก็จะเป็นหารด้วย 6 ต่อไปก็จะเป็นหารด้วย 8 และหารด้วย 10 ข้อที่ 6 นะคะ 6 18 108 972 11,664 174,960 แบบรูปมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ จาก 6 เพิ่มเป็น 18 6 คูณ 3 ได้ 18 ลองนำ 18 คูณกับ 6 นะคะ เนื่องจากผลคูณลงท้ายด้วย 8 6 8 48 ใส่ 8 ทด 4 6 1 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 108 แสดงว่า 18 คูณ 6 ได้ 108 ต่อไปนะคะก็จะเป็นคูณด้วย 9 คูณด้วย 12 คูณด้วย 15 ต่อไปข้อ 7 นะคะ 967 969 973 981 997 1029 แบบรูปมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ จาก 967 เพิ่มเป็น 969 967 บวก 2 นะคะ ได้ 969 ต่อไปค่ะ 969 บวก 4 ได้ 973 973 บวก 8 ได้ 981 981 บวก 16 ได้ 997 นักเรียนอาจจะนำ 997 ลบ 981 นะคะ ต่อไปค่ะ นำ 1029 ลบ 997 ได้ 32 แสดงว่า 997 บวก 32 ได้ 1029 ต่อไปข้อ 8 นะคะ 105 108 117 144 225 468 จากแบบรูปนะคะ มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้น 105 บวก 3 ได้ 108 ต่อไปนะคะ 108 บวก 9 ได้ 117 117 บวก 27 ได้ 144 หรือนำ 144 ลบ 117 ดูนะคะ ต่อไปค่ะ นำ 225 ลบ 144 ได้ 81 แสดงว่า 144 บวก 81 ได้ 225 ต่อไปนำ 468 ลบ 225 ได้ 243 แสดงว่า 225 บวก 243 ได้ 468 นะคะ